กราบคารวะ อาจารย์ด้วยความเคารพ อย่างสูงและก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้พูด3เรื่องนะคะเรื่องแรกของพ่อครูเอาสถานการณ์ปัจจุบันที่สุดก็คือ ชอบที่พระครูอธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาท นะคะมัน คือสามารถตาม สภาวะที่พ่อครูพูดไปได้โดยเอามาดูกับตัวเองนะคะได้ประโยชน์มาก อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือ พ่อครูพูดถึงสรีระของท่านเนี่ยนะคะแล้วท่านก็บอกว่าท่านคงจะไม่ไปเปรียบเทียบหมายถึงว่าคงไปไม่เป็นเอาตัวเองเป็นตัวหมายถึงว่าเอาตัวท่านเองเป็นผู้ทดลองเหมือนกับพระพุทธองค์ตอนที่ไปอยู่กับ อาราดาบทและ อุทกดาบทเพื่อที่จะทำจนร่างกายผายผอมมากอย่างนั้นนะฮะท่านก็คืออุปมาอุปไมยว่าท่าน เห็นว่ามันไม่ไหวแล้ว สำหรับท่านเนี่ยขณะตอนนี้ไม่ต้องให้ถึงกับเหลือแต่กระดูกเหมือนพระพุทธองค์นะคะท่านเปรียบเทียบได้ชัดเจนมากเพราะฉะนั้น พระนางคิดว่า หมายถึงผู้รับใช้หมายถึงว่า คนที่ดูแลท่านเนี่ยนะป้านางว่าก็คงจะต้องเอาสิ่งนี้มาคำนวณดูนะคะเป็นสิ่งที่เป็นของจริงที่ท่านพูดได้ ลึกซึ้งแต่ว่าท่านป้านางก็เข้าใจว่าท่านก็ถนอมน้ำใจ ของผู้ที่มาดูแลท่านนะคะอันนี้ท่านก็ไม่อยากจะทำร้ายจิตวิญญาณ นะคะแต่ท่านเป็นอิสระฮะวันนี้ คือท่านได้พูดออกมาแล้วมันจะมีการเข้าไปต่อเนื่องกันเรื่อยนะฮะนั่นคืออย่างที่หนึ่งนะคะส่วนอย่างที่สองก็คือ รายงาน เรื่องงานที่แจ่มใสนะคะ วันนี้ป้านันก็เมื่อวานป้านันก็ได้ ปลูก เมลอนเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งนะคะส่วนวันนี้เช้านี่ออนก็ได้ไป ออนเป็น ปรวนาเป็นผู้ช่วยเนาะก็ไปช่วยปลูก แอสพารากัส หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ฝรั่งนะคะ มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นพอสมควรนะฮะ แต่เบื้องหลังของรูปร่างเนี่ยนะป้านางอยากจะให้เครดิตสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะก็คือเจี๊ยบกับ แทน สองท่านเนี่ยนะ เขาก็ได้ถากถางสถานที่ขุดอะไรไว้เสร็จคือเขาเรียกว่าทำรูปร่างไว้เสร็จป้านางก็เพียงแค่ไปสานต่อแล้วอาจจะเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยโอ้เยอะมากนะคะตั้งแต่อาจารย์ตั้งแต่อาสุธีเป็นผู้ขนดินไปให้นะคะตั้งแต่ ชัยวัฒน์ไปต่อน้ำอะไรให้นะคะ ทำความสะดวกนะคะไปดูเวลาน้ำมีปัญหา แล้วก็ จอมกับลูกชายก็ supply ของบางจุ๋มโทษทีค่ะโทษทีจุ๋ม ชัยวิทย์ จุ๋มกับลูกชายก็ ไปพา ช่วยขนเสบียงไปให้แต่บางอย่างหมายถึงเสบียงของพืชนะคะ ก็มีเก๋แล้วก็กับคณะ <laughs> ซึ่งหลายๆหลายๆท่านนะฮะก็ส่งโน่นส่งนี้ไปให้คือช่วยบรรทุกของไปให้ นะคะมีมากมายก่ายกองเลยค่ะตอนนี้ก็ออนก็ไปช่วยอีกท่านหนึ่งคือมันมีเบื้องหลังของความสำเร็จทุกอย่างนะฮะมันอาจจะไม่ได้สำเร็จสมบูรณ์แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เห็นเป็นรูปธรรมนะคะป้านางก็ต้องฝากขอบพระคุณสำหรับผู้ที่มีน้ำใจไม่ว่าป้านางจะเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อก็ตามนะคะแม้กระทั่ง ลุงตุ๋ยที่จะเก็บน้ำซาวข้าวไว้ป้านางทุกวัน <laughs> นะคะแล้วก็มีป้า มีป้ามนกับสำเริงนะคะที่ไปช่วย ไปเป็นกำลังใจให้นะคะก็ดีค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งป้านาง ลายกำลังลายแล้วก็นึกถึงคำว่านกเนี่ยมันภาษาสละสลวยเนี่ยว่ายังไงนะถามป้ามนป้านมบอกไม่รู้อะแต่ว่าทันทีทันใดเนี่ยพอสำเริงรู้นี่สำเริงพูดออกมาเลยนะว่าวิหกโอ้ ช่วยได้เยอะมากเพราะนั้นก็โอ้แสดงว่าความจำของสำเริงเริ่มจะมาแล้วเพราะว่าจริงๆเราเสียบุคลากรที่ทำหน้าที่ เท่าที่ทราบนะฮะท่านทำอยู่ที่ บริษัทรับวิจัย1911หรือ191อะไรเนี่ยของท่านเนี่ยนะเป็นผู้รับผิดชอบในการไปหาเป็นทำงานวิจัยภายนอกแล้วเอาเข้ามาส่งที่บริษัทรับจ้างเลยนะฮะเพราะนั้นงานของท่านเนี่ยต้องเป็นงานที่โอ้โหค่อนข้างจะ ต้องใช้ความเครียดมากนะคะนี่คือสาเหตุโอเคการนั้นจบเรื่อง แปลงเรื่องเปลี่ยนการปลูกพืชทีนี้มาเรื่องการทานมื้อเดียว นะคะเท่าที่ฟังมาจากเพื่อนๆวันสองวันแล้วเนี่ยนะคะของป้านางอาจจะผิดปกติกว่า ชาวบ้านเขา <laughs> ก็คือ วันแรกที่ทาน นะคะวันแรกที่ทาน พอรุ่งขึ้นเช้า แค่รุ่งขึ้นเช้าจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะฮะป้านางไม่รู้สึกว่ามันปวดขาข้างขวาแล้วก็ปวดตะโพกปวดค่อนข้างมากด้วยนะฮะ เอ๊ะมันเกิดผิดอะไรผิดปกติก็เลยกลับมาใคร่ครวญดูนะคะว่า ขบวนการของร่างกายมันเป็นยังไงขบวนการของวิบากมันเป็นยังไงนะคะ ก็เข้าใจแล้วค่ะ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ป้ายานางปกติที่ชื่อย่านางเพราะว่าเป็นคนที่ถูกกับน้ำยานางมากภายใน2 เดือนเนี่ยจะทานน้ำยานางน้อยที่สุด มีบางครั้งที่ต้องขอประทานอภัยอาจารย์ด้วยขอออนบ่อยๆอ่ะออนเขาจะทำไว้เฉพาะอาจารย์ใช่ไหมคะก็ขอแบ่งจากออนบอกออนวันนี้ป้ายานางขอน้ำยานางหน่อยนะ ก็ออนเขาก็ทำน้ำยานางมั่งน้ำหยวกกล้วยมั่งแต่ทานน้อยมากใน2 เดือนเนี่ยป้านางนับครั้งได้ คือมีความรู้สึกว่ามัน เป็นของอาจารย์แล้วมีความรู้สึกเหมือนเป็นความผิดอะแล้วก็หายาใบย่านางก็ไม่ได้นะฮะไม่งั้นก็ป้านางก็แค่เด็ดใบมาเคี้ยวก็ดื่มน้ำตามก็ใช้ได้แล้วก็เลยต้องขอประทานอภัยอาจารย์ด้วยที่เบียดเบียน
โอ้ยใช้ไปเลยใช้ไปเลยจริงๆอาจารย์ไม่ใช้ก็ได้
แต่ตอนนี้โอ้เต็มตู้เลยค่ะดีมากเลยในบ้านนั้นก็เลยได้กลับมาทานหนึ่งก็รู้สาเหตุก็คือหนึ่งน้ำยานางซึ่งป้านางจะต้องทานเป็นประจำอยู่บ้านนี่ทานเกือบจะไม่มีขาดเลยนะคะสองก็คือ นอกจากเรากินสองมื้อแล้วนะคะในระหว่างสองมื้อเนี่ยความที่เราโง่กับกิเลสนะคะบางทีเขาก็สวมรอยในการที่จะเอาอาหารที่เราเลือกอ่ะเราเป็นผู้เลือกนะเราไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นผู้ทำแต่เราเลือกสิ่งที่มันเป็นพิษเข้าไปด้วย อันนี้มันเป็นความผิดของเราล้วนๆเลยนะคะเขาแสดงว่าเราไม่ได้ซื่อสัตย์กับเซลล์จริงอย่างที่เราตั้งจิตอธิษฐานตอนก่อนจะทานข้าวป้านางจะตั้งจิตไว้ว่า สิ่งดีๆจะเอาเข้าไปให้เซลล์นะคะปรากฏว่าสิ่งนี้ป้านางก็ผิดสัจจะ พอผิดสัจจะเสร็จแล้วก็วันนั้นก็มาละอายไงฮะละอายเซลล์ที่เขาอุตส่าห์ทำดีแล้วก็เขาคือเหมือนเราไม่เชื่อสมรรถภาพของเขาว่า แม้หน้าหนาวเนี่ย ถึงเขาไม่มีไทรอยด์แล้วเนี่ยแต่เขาก็สามารถจะประคองร่างกายเราได้เพราะว่าเขาก็เห็นแล้วว่าป้านางก็ออกกำลังกายใช่ไหมมันก็ไปด้วยกันได้มันก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมากแต่ด้วยความที่ป้านางไม่ศรัทธาว่าเขาสามารถจะช่วยป้านางได้ ป้านางก็เลยละอายใจไงก็เลยกลับมากินทานมื้อเดียวพอป้านางกลับมาทานมื้อเดียวแล้ว ทีนี้ขบวนการมันเป็นยังไงทำไมถึงเจ็บ ขบวนการ phagocytosis เขาก็เริ่มทำงานเพราะว่าเราเข้ามาสู่ระบบที่เราเคยทำมาหลายหลายปีแล้วมันคุ้นชินกับระบบแบบนั้นแล้ว ใช่ไหมฮะเขาก็เริ่มทำงานพอเขาเริ่มทำงานเนี่ยเนื่องจากเราคิดว่าเราละเขารู้ว่าเราละอายจริงๆอ่ะเขาก็เลยไม่ต้องการให้เราทุกข์เยอะเขาก็เลยดันออกมาเลยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นพิษ ถึงแม้เราทำป้านางทำดีท็อกแล้วมันก็ยังออกไม่หมดเขาก็เลยขับออกมาในบริเวณที่ มันตรงนี้เวลาป้านางมีปัญหา จะขาขวานี่แหละตรงที่อ่อนแอที่สุดเขาก็ขับออกมา พอเขาขับออกมาเสร็จแล้วก็ป้านางก็ พอเช้าตอนที่จะมาออกกำลังกายป้านางก็รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะก็ ทำท่าปาวานน่ะท่าปาวานนี่เป็นเวลาป้านางรู้สึกไปหิ้วของหนักๆแล้วมันปวดป้านางจะทำท่าปาวาน แต่วันนี้วันเมื่อวานนี้ทำเพิ่มขึ้นแทนที่จะทำ30ก็ทำ40หรือ50แล้วก็นอกจากท่าปาวานแล้วก็ท่า8ท่าที่ของอาจารย์น่ะมันก็ช่วยได้ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นประมาณหนึ่งนะคะ คือป้านางรู้เลยว่าขบวนการนี้ไม่ใช่ว่าพอเราสำนึกแล้วเราจะหายปั๊บไม่ใช่ค่ะมันอยู่ที่วิบากด้วย คือคิดว่าวิบากของป้านาง ที่ทำมาเนี่ยเขาคงอยากจะส่งผลให้เราทุก เสียก่อนหมายถึงว่าให้ทุกเสียแล้วไม่ต้องไปทุกนานกว่านี้นะคะวันนี้ป้านางก็มาดูมันหายเหมือนปิดทิ้งเลยค่ะ น่าจะเหลือประมาณสัก15หรือ 20% ประมาณนั้นค่ะแต่หายถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้หายกว่าระดับมากทีเดียวป้านางก็เข้าใจว่า ขบวนการของเซลล์ร่างกายมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ป้านางถึงบอกว่าป้านางจะแตกต่างกับผู้อื่นเพราะว่าการทำงานของเซลล์เนี่ยมันจะไปพร้อมกับ วิบากดีร้ายแล้วพร้อมกับศรัทธา ที่เรามีให้เขาด้วยนะคะ ก็แชร์ประสบการณ์เพียงแค่นี้ที่ป้านางเคยบอกอาจารย์บอกว่าที่อาจารย์บอกว่ากินเป็นวัคซีนเนี่ยนะ ป้านางต้องขออภัยอาจารย์ด้วยที่บางครั้งเนี่ย มันวัคซีนคำว่าวัคซีนใช้กับ เซลล์ป้านางไม่ได้คือเขาไม่ยอมรับอะฮะ เวลาถ้ามันไม่ถูกกับร่างกายเขาจริงๆเขาจะผลักออกมาไม่ มันถามว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไหมป้านางกลับว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวป้านางก็คิดว่ากุศลที่เราทำมาเนี่ยเขาจะให้เราเห็นจริงตามความเป็นจริงจะไม่มีการที่ว่าเราจะอ้างโน่นอ้างนี่ไม่ได้เลยเขาเป็นเขา
ก็นั่นแหละวัคซีนก็นั่นแหละเข้าไปปุ๊บอะไรที่ร่างกายไม่เอาเขาก็ดันออกนั่นแหละเขาก็ดันออกไงเขาก็ผลิตความแข็งแรงมาดันออกไง
ค่ะ เขา ค่ะเขา
นั่นแหละวัคซีน
ค่ะ
นั่นแหละวัคซีนที่พ่อครูว่าถ้าเรากินไม่สมดุลหนึ่งมันสมดุลมันก็ดีสองถ้ามันไม่สมดุลเล็กน้อยนี่ร่างกายเขาจัดการได้
ค่ะ
เขาจัดการของเขาเองเลยเขาเคลียร์ของเขาเองนะ
ใช่ค่ะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณเขาเป็น
ตรงนั้นนะ
สิ่งมีชีวิตที่ดีที่สุดในร่างกายของป้านางค่ะขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสฟัง
สาธุ ก็มีสองประเด็นนะที่จะเล่าให้ฟัง นะประเด็นหนึ่งก็คือ มารเนี่ย เวลาเราเพิ่มศีลเนี่ยมันจะมีมารมาคอยขัดขวางนะ มารมาทางจิตใจทางร่างกายทางเหตุการณ์ <coughs> มันจะ มีมาร มาขัดขวางมันเป็นสัจจะของมันนะ เพราะเราเองก็เคยเอาสิ่งเหล่านี้ไปขัดขวางคนแล้วเสพกิเลสทุกครั้งมันก็ไปขัดขวางคนที่ก็จะเพิ่มศีลทั้งนั้นแหละ คนทั่วไปก็จมลงไปกว่าเดิมคนจะเพิ่มศีลก็ถูกเราดึงเราลัง นะมันดึงรั้งด้วยการเสพกิเลสของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราเพิ่มศีลอะไรอะไรจะมีมารมาขัดขวางเตรียมตัวดูเถอะ เขาจะมาวัดใจเราว่าเราจะเดินหน้าหรือถอยหลัง จะมีปัญญาจริงไหมจะทำด้วยปัญญาหรือทำด้วยเจโต ทำด้วยปัญญาหรือจะทำด้วยเจโตหรือจะถอยหลัง ทำด้วยปัญญาหรือเจโตก็เดินหน้าทั้งนั้นแหละ ถ้าทำด้วยปัญญาก็เดินหน้าแบบโล่งๆทำด้วยเจโตก็เดินหน้าแบบ ระแวงระแวงหน่อยนะมันก็เหมือน มันกดข่มหน่อยมัน ก็ไม่โล่งเท่าไหร่นักหรอกนะแต่มันก็อยากจะไปอ่ะแต่มันก็ไม่โล่งปัญญาไม่เต็ม ยิ่งถ้าถอยหลังเลยก็ถอยหลังไม่มีอะไรถอยหลังก็ถอยหลัง นะมันต่างกันนะ ถอยหลังก็จมลงนรกไปเลย ทำด้วยเจโตมันก็นะโล่งครึ่งนึงไม่โล่งครึ่งนึง มันยังไม่เต็มรอบ ถ้าทำด้วยปัญญามันจะโล่งเต็มๆเลยมันก็ก้าวหน้าเต็มๆโล่งเต็มๆก็เป็นอย่างนั้น ก็อยู่ที่เรา แต่ให้รู้ไว้ว่าเวลาเราเพิ่มศีลเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะฉลุยนะ มันจะมีมารมาขัดขวางเสมอ นะขัดขวางอย่างงู้นอย่างนี้ก็ดึงเราลงนะ เดี๋ยวมันจะแย่อย่างนั้นนะเดี๋ยวจะไม่ดีอย่างนี้นะเดี๋ยวจะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอย่างนี้ไปอย่างนี้เถอะไปแบบเดิมเถอะไปอย่างนั้นเถอะไปแบบกิเลสเถอะ มันมีนะมารมันจะขัดขวางมันจะมาดึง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  นะก็อยู่ที่เราละ จะสู้ได้ไม่ได้ บางที มาในรูปของความเจ็บป่วยที่มากขึ้นก็มีนะ บางทีเหมือนกับทำท่าว่าจะเจ็บป่วยมากขึ้นโอ้มันจะแย่งุ้นงี้อะไรแท้ที่จริงไม่ใช่หรอกมันขับพิษ นั่นแหละแต่มารมันก็จะหลอกไง เพราะว่าชีวิตมีพลังมากขึ้นก็จะขับพิษออก นะระบบประสาทก็ฟื้นขึ้น ชีวิตก็มีกำลังมากขึ้นก็จะขับพิษออกแต่บางทีขับพิษออกมันก็ติดขัดตรงนั้นตรงนี้บ้างตามวิบากของเราไง ก็ติดขัดบ้าง แต่คนไม่รู้เท่าทันก็โอ้ตายแล้วแย่แล้วนี่แย่แล้วว่าแล้วก็กลับไปโหมดเดิม ไปโหมดเดิมดีกว่าไปโหมดเดิมก็สงบเหมือนเดิมชั่วคราว มันก็ไอ้ที่ทำท่าอะไรนะทำท่าที่จะเป็นโรคเป็นอะไรอะไร อาการไม่ดีก็หายไปชั่วคราวก็ใช่เลยต้องกิน2 มื้อ ต้องกิน3 มื้อมันถึงจะหาย เสร็จแล้วก็เข้าโหมดบื้อๆเหมือนเดิม ออกมาไม่ได้ <laughs> นะมันไม่ใช่จะออกมาง่ายๆนะมันมี อะไรอะไรที่คอยขัดขวางเราอยู่ โดยเฉพาะ วิบากที่เราจะไม่มีปัญญารู้เท่าทันมัน นะมันจะถูกจริตเรามากเลยแหละมันรู้นะเราระแวงเรื่องอะไรมันจะเอาเรื่องนั้นมา ขัดขวางเราเราระแวงเรื่องอะไรมันจะเอาเรื่องนั้นมาขัดขวางเราอุ้ยเดี๋ยวจะแย่ตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวจะแย่อย่างนี้ ไม่ว่าร่างกายไม่ว่าเหตุการณ์เดี๋ยวจะแย่อย่างนั้นเดี๋ยวจะแย่อย่างนี้ เราเหตุผลมันนี่สมเหตุสมผลจริงๆนะเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่เลยนะ เหตุผลของมารเนี่ยเหมือนจะใช่เลยนะแต่ไม่ใช่หรอกมันเป็นมาร นะเราบอกมารเรารู้จักเธอแล้วเหมือนที่พ่อครูเหมือนพระเจ้าว่าเหมือนพ่อครูว่าเราหักยอดเรือนเธอแล้ว <laughs> ยอดเรือนเคหสิตะ เคหะกิเลส รู้เท่าทันนะมันเอ้ยเรารู้เธอแล้วแต่ไม่ต้องหรอกเราไม่กลัวมันจะเกิดไม่เกิดเราก็ไม่กลัวแล้วเราก็รู้ได้ว่ามันจะดับไป เรารู้ได้ว่าเราปฏิบัติศีลถูกต้องนี่มีแต่สิ่งดีเท่านั้นไม่มีสิ่งร้าย ไอ้ที่เกิดขึ้นร้ายที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดน้อยกว่าที่เราทำมาแล้วมันก็จะดับไป นะเราก็ต้องรู้ว่า มันเป็นเช่นนั้นหรืออาการไม่สบายมาเนี่ยมันเกิดจากการขับพิษเดี๋ยวก็หาย มันขับพิษเท่านั้นเองร่างกายฉันดีขึ้นระบบประสาทฉันดีขึ้น ร่างกายดีขึ้นมันก็สลายพิษขับพิษได้แต่ฉันก็มีวิบากของฉันบ้างก็ต้องแม่ธรรมดา มีวิบากบ้าง มันก็ต้องไม่สบายบ้าง หมดวิบากได้ก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยต้องฉลาด หมดวิบากได้มันก็หาย อย่างเงี้ยเราก็ต้องฉลาดที่จะสู้กับมาร นะต้องเข้าใจแล้วก็พิสูจน์กันไป ก็เปรียบเทียบสิก็ในเมื่อฉันไปทำเหมือนเดิมเนี่ยแน่นอนอันนี้อาจจะระงับชั่วคราวแต่ว่ามันมีเรื่องร้ายกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำเยอะแยะ มันมีสิ่งไม่ดีมากกว่าตั้งเยอะ เปรียบเทียบสิฉันมาทำอันนี้ต่อให้มีเรื่องร้ายนี้บ้างแต่มีเรื่องดีตั้งเยอะเลยนี่ร่างกายฉันเบากว่าเดิมตั้งเยอะ นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรืออย่างอาจารย์เนี่ยบางทีมันก็เพลียบ้างอะไรบ้างนะแล้วอาจารย์ก็ทดสอบนะเอียงคอซ้ายขวาเฮ้ยทำไมมันโล่งๆเฮ้ยทำไมมันโล่งๆตอนเรากินสองมื้อสามมื้อเป็นไงเอียงคอไปมันก็ไม่ค่อยจะโล่งเท่าไหร่นะมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะอื่นๆนี่ไม่รู้ นะอันนี้เหมือนเฮ้ย ทำไมเบาๆอย่างนี้ไม่รู้โล่งๆ อย่างนี้เป็นต้นนะ เอ๊ะฉันมีเรื่องดีๆตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยบางทีมันจะเพลียบ้างไม่สบายบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นวิบากของฉัน ซึ่ง ถ้าจะไปกินสองมือสามมือมันก็จะหนักกว่านี้ แต่นี่มันก็เบาแล้วอะไรเงี้ยต้องคุยกับมารว่า เฮ้ยฉันได้ดีกว่าตั้งเยอะฉันได้ดีกว่าตั้งเยอะ บางทีมันอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าไปกินนี่ก็หายหิวแล้วนี่มาหิวอยู่ทำไม รอตั้งชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหิวแต่เช้า หิวแต่เช้า ก็ต้องไปทำงานอีกเลยนี่หิวแต่เช้าเฮ้ยกินซะก็หายแล้วเราจะได้ไปทำงานได้สะดวก ลองเชื่อมารดูสิไปกินแล้วเป็นไงหายหิวเหมือนกันนะชั่วคราวแล้วตกลงไปทำงานสะดวกไหม ไม่สะดวกแล้วทีนี้อิ่มเสร็จอืดแล้วทีนี้ขึ้นอืดแล้วทีนี้ ขึ้นอืดเลยนะใช่ไหมร่างกายก็อืดๆล้าๆทีแรกมันจะสดชื่นนะเอาไปเอามามัน หลักๆลาๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเถียงมันดีๆ เข้าใจให้ดี นะจริงๆมันไม่ได้ดีอย่างที่มันบอกเราหรอก นะแต่มันหลอกเหมือนจะดีเหมือนกับที่มันบอกเราแวบหนึ่งน้อยหนึ่งจากนั้นมันตีลังกากลับหมดตรงข้าม มันไม่ดี นะ แต่ถ้าเราโอ๊ยเพลียๆล้าๆก็ช่างแต่ว่าเฮ้ยแต่มันเบาตัวนะลึกๆจริงๆมันก็มีกำลังที่จะทำงานไปได้จนถึงอีกวันหนึ่งเลย เราก็ต้องบอกโอ๊ยทำงานไปได้อีกหลายวันมัน นะเพลียล้าตามวิบากบ้างช่างมันเถอะมันขับพิษบ้างหรือตามวิบากบางแง่บางเชิงบ้าง ก็รับไปรับแล้วก็หมดไปฉันก็ยังไปทำงานได้สบายมีปัญหาทำไปก็เพลินไป เผลอๆลืมแล้วไอ้เพลียล้าหิวอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ลืม นะอย่างเงี้ยเป็นต้น คุยกับมารไป มันไม่จริงหรอก เดี๋ยวพลังฉัน ทำไปพลังก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วพลังจริงมันก็มากกว่านี้นี่ดูสิมันเบาตัวกว่าเดิมตั้งเยอะดูสิเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้กว่าเดิมตั้งเยอะ แขนก็ถึงกันแล้วนี่ อะไรเนี่ย <laughs> โยคะแขนก็ถึงกันแล้ว ตอนกินหลายมื้อแบบที่เธอสอนมันไม่เห็นถึงกันเลยอะไรเงี้ยเราก็ว่าไปสิสอนมารไปสิสนุกดี <laughs> สอนไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ <coughs> ถ้าเรารู้เท่าทันมันมันแพ้เรานะ เรารู้เท่าทันมันมันจะแพ้เราแต่เราไม่รู้เท่าทันมัน เราจะแพ้มัน <laughs> ไม่มีอะไรหรอกมารเนี่ยนะ มันชนะคนที่ไม่รู้เท่าทันมัน มันชนะคนที่โง่กับมันเท่านั้น กิเลสชนะคนที่โง่กับมันเท่านั้น แต่มันไม่มีทางชนะคนที่ฉลาดกับมันได้ กิเลสไม่มีทางชนะคนที่ฉลาดกับมันได้ นะ มันจะแพ้คนที่ฉลาดกับมันเท่านั้นกิเลส แต่ถ้าใครโง่กับมันเนี่ยมันชนะหมดแหละ นะ เพราะฉะนั้นกิเลสชนะคนโง่เท่านั้น <laughs> โอ้โหดอกนี้เนี่ยดูมันจะ เข้าปลายคางเลยนะจังๆเลยนะดอก <laughs> ไม่เจ็บบ้างไม่รู้ไปวะ <laughs> มันไม่โดนบ้างไม่รู้ไป <laughs> ยิงแต่ละหมัดแต่ละหมัด <laughs> ไม่โดนบ้างไม่รู้ไป <laughs> นอกเลยนะ เอาหมัดนี่เป็นนอกกิเลสเลยนะโอ้โหโดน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  น่าจะได้มีกำลังสู้กิเลส